สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแม่ไพ่เด้อนะครับเพิ่นให้เข้าคักเข้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยหกสี่สี่ตัวแดงจึ้งคือเงินก็ได้บักหลายหมอรวยก็ย้ำอยู่ให้แม่ไพ่ฝันว่าได้เงินทำไรก็เข้าอีหลีงวดนี้ก็เข้าเต็มๆนะครับหกสี่สี่หกเพิ่นเอาพี่น้องไปเบิ่งว่าแม่ไพ่เพิ่นโชคดีบ่นะครับเพิ่นเพิ่นให้ต้องงวดบ่ลองไปติดตามกันเลยครับ หาย
ว่านี่
พญามารเป็นตัวให้ยังมันจังสิสิดีใจ
ให้หยังดีใจนะเมียบ่
เราให้ยายไผว่าจะถึงเลย
เราดีใจนะ
แล้วดีใจนะเมีย
เออเนาะ
เอาเอาว่าเป็นหยังดอก
อย่าเศร้าอย่าเศร้าท่านที่สิดีใจให้
ดีใจนะเมียเนาะ เอฟ ซี เอ้ยผู้ใดจงมานนำ
ไอ้ที่เบิ่ง
เออ
เออให้เอฟ
นี่แล้ว
ซี บางคนประมาณแล้วโศกอันยายไผเราถึกเลข
วันนี้ละวันนั้นส่ง
ว่าเป็นโสดด้วยความเสียใจเด้
สี่ สี่สิบบาทแล้วดีใจจน
ดีใจ
ดีใจเมียเถียงเนาะเอาเอาซะแล้ว
ให้ เออแล้วปลื้ม
เอาเอาโอ
ได้ยินว่ายาย้ไผ
ย
เอฟซีเห็นบ่
ถึกหวยแล้วให้ก็เลยเห็นบ่
พอได้ยินเมียว่าเมียถึงเลขยี่สิบบาทดีใจว่าฉัน
ได้ยินว่ายายไผถึกยี่สิบบาท
เออ
มันมีเงินใส่เนาะ
แล้วให้เลย น้ำตาพังเยอะๆเลย
บ่แนวแนวว่ามีเงินใส่
เออบ่มีเงินใส่แล้วก็
เพราะว่าถึงยี่สิบบาทแล้วก็ดีใจ
แล้วก็สิตื่นตันเนาะ
ก็สิได้มีเงินซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินนะ
เออ
อ่า
โอ้ยเอาพี่น้องผู้ใดบ่ถือเรื่องแม่ไพ่ขี้ได้เด้องวันนี้
ผู้ใดบ่ถึงนำแม่ไผสิได้กัน
เออเนาะก็สิวางฉันจะพอมาเลยบอกว่าให้แม่ไพ่ฝันว่าได้เงินได้เงินอีหลีเด้
อ่า
วันได้บักหลายพุ่นแม่
ได้เว้าเรื่องแม่ไพ่เนาะ
เอาว่า ไปจกเอาของเขาอีกพุ่นเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นหาไปซื้อกินอยู่ดอก
ครับ แม่ไพ่ก็หกซีซีเนาะ
ค่ะ
ตัวแดงจึ้งครึ่งกับสิบแปด
เออ
หมูเลยตัดให้หกซีกับซีซี
ค่ะ
อ้าวพี่น้องผู้ใดโชคมานอย่าลืมแม่ไพ่ผมเด้องวันนี้
อืม
พี่พ่อมานก็ดีใจหลายว่าเมียถือยี่สิบบาท
จนให้
อืมให้พุ่นเด้อเอฟซีเอ้ย
ให้เลยอีพ่อข่อย
แล้วตื่นตันเนาะเนาะให้
อ่า
โอ้ยโอ้ยนึกว่าอีหยัง
ดีใจจ้าพญามารเขาให้หยัง
เออเราให้
อ่าดีใจตัวอีพ่อเอ้ยได้เงินเนาะ
เราดีใจ
ดีใจเลย
เอฟ ซีเฮาบ่ลืมแม่ไพ่ดอกเพิ่นถือเพิ่นก็
ไป
อืม
มีน้ำจิตน้ำใจสุขคนอยู่
ลืมบ่ได้แล้วแต่หมอรวยมันนำกันแล้วอืม
ครับอืม
ให้เราหลับเป็นผู้เดินมันผู้เดินให้
โศกหมานอยู่เนาะยายไผพอดีก็บ่มีเงินดวงนั่นอยู่เนาะ
ครับ
เออจังว่าฝันว่าได้เงินมัน
ให้อยู่
เลขออกตัวแรกก็เป็นตัว ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะโอ้ยศูนย์เจ็ดมองเลยไหม
ศูนย์เจ็ดไปข้างหน้า
ศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หกเนาะ
อืม
สามตัวกับหกสี่หก
อืม
เลขล่างก็ห้าแปดเนาะ
เออ
คือว่าแม่ไพ่ก็
ศูนย์เจ็ดก็
โชคงานเนาะนะครับ
แมว
ก็บ่ถือหลายดอกแนวเพิ่นบ่มีเงิน
ทั้งบนทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออบ่มีเงิน
ก็ได้ย้อนมาเศร้าว่าแม่ไพ่ว่าบ่มีเงินมารวยแมวมีเงินซื้อเลขเลยใส่มือเพิ่นซื้อเลขมื้อเช้า
ก็ดีแล้วล่ะ
เออนั่นล่ะสิเอาไปซื้อเลข
เออก็เลยถึงเนาะ
ก็เลยแม่ไพ่
แล้วได้ทั้งบนทั้งล่างตัวละยี่สิบบาท
โอ้ยดวงเนาะ
ครับนี่ล่ะ
แต่สี่สิบบาท
อืมมารวยก็เอาให้เพิ่น
อ่า อืม
ให้ต่อยอดให้เพิ่นมีโชคนำเฮาเนาะ
เออเพราะว่าฝันดีคันหมอรวยบ่ให้
เอฟซี ฝันว่าได้ก็แม่ไพ่เอ้าเว้าเว้าฟังหน่อยนะ
แปดหาบ่ได้ลงเนาะ
ฝันว่าอั่นผู้บ่าวผู้บ่าวอั่นอายุอั่นหกสิบกว่าแน่นี่ล่ะผู้งามงามรอก็รอคันมักว่าซั่น บัดนี้มาอยู่มานอนนำข่อยปะนางปะนางอยู่นำข่อยก็เลยว่าอั่นปะนางนางจุน แล้วก็เลยว่าจังซี่อั่นเอาบ่แม่นนอนนำกันล่ะติซะมาคิดฮอดกันแถบปะนางว่าจังซี่เพิ่นเพิ่น เพิ่นมาแล้วเพิ่นสิย่างไปข่อยย้านเพิ่นว่าบ่มีผู้สาวใหม่ติจังไปข่อยเลยว่าจังซี่เอาเงินมาไว้เด้อข่อยว่าจังซี่ไปจังไดว่าจังซั่นขนเงินมาข่อยเอากวดเบิ่งจกเอาเบิดโลดคันมีพะนะให้ขนมาให้ข่อยเบิดมีใส่บ่ละเบิดแล้วเด้อปีนถุงให้เบิ่งล่ะเบิดแล้วเด้อซั่นผู้นั้นว่า บัดนี้ก็เลยว่านั่งถุงทั้งแท่ง
โทรได้ไปหาศูนย์
อันเออ
ห้าสิบบาทเนาะ
มึงกันน่ะคำนี้กันมันเบิดบ่ข่อยว่าจังซี่ว่าคือจะเบิดแท้ไว้ไปกินทั้งหน้าติพะนะ
อืม
บ่มีเงินสิไปแล้วได้เอาเบิดแล้วว่าซั่นมึงให้จกเบิ่งแหน่ข่อยว่าจังซี่จกเบิ่งเพิ่นแม่นอันใบห้าสิบเพิ่นค้างอยู่ทั้งถุงทั้งเทิงนี่มันมีถุงเสียสูตรน่ะ
ครับผม
เดี๋ยวมันอยู่ทั้งเทิงนี่ได้จกเอาอีกเอามันยัดใส่กระเป๋าเจ้าของอีกเด้บัดนี้เอาเอาไปซะนี่ ร้อยยี่สิบบาทเอาไปกินทั้งหน้าพะนะ เจ้าหลายๆมันสิเบิดพะนะเจ้าสู้ได้เจ้าไปไหว้เพิ่นไว้เพิ่น <laughs> มักเขาไหม
เออ
ไปแวะ <laughs> ปะนั่งว่าบ่ได้นอนนำกันน่ะติได้นอนแล้วพะนะข่อยว่าแต่ว่ามันเป็นหยังดอก แล้วก้มเบาก้มฝันซื่อๆเด้
เอาแม่ไพ่อันหกหกซีซีได้มาแต่ไส
หกที่สี่นั่นคืออยู่นำหมอหลวยโอ้ยน้ำหมอหลวยน้ำหมอหนุ่ย
อ๋อ <laughs> หมอหนุ่ยเออ
หมอหนุ่ยเออ อันไปกับน้องสาวอยู่พุ่นละ น้องสาวผู้อยู่โกสมนั่น สิไปขอเลขเพิ่นไปขอเลขแล้วไปเพิ่นไปอันหมู่นึงเพิ่นล่างย่อยๆก็ไปมาดุนข่อยก็ได้เข้าไปก่อนข่อย แล้วเอาเลขมาแดงจึงครึ่งอยู่
โอ้เนาะ
เออแดงจึงครึ่งตัวแดงจึงครึ่งกระดาษซ้ำนี่ล่ะนี่เขียนอยู่ตรงกลางที่ล่ะ
เออ
อืม
นี่เบิ่งเอาโลดนี่ หกสี่สี่หกสี่
อืม
หกสี่สี่หกสี่เอาไปโลดว่าซั่นว่า
โอ้เนาะ
นี่ล่ะมันตัวมันสิได้ว่านะวางวางสิล่ะเออตัวมันสิได้
ตัวมันสิได้
บัดนี้อัน ก็เลยว่ากินเบียร์บ่วางถามให้กินเบียร์พร้อมเด้ยายตุ๋ย
นะเดี๋ยวแล้วก็ได้กินดอก
อันถามให้
<laughs> ถามเดี๋ยว
ถามกินขนมแล้วพี่น้อง
อันอันบ่เว้าเตียงว่า
เออ
กินเบียร์บ่พะนะ
เออ
ข่อยว่ากิน
ใน ในความฝันนั่นบ่
ในความฝันข่อยนั่นน่ะ ขนาดเขาว่าเลขมันมาแล้วนั่นเขาถามให้กินเบียร์
อืม เออ
ผู้นั่นผู้หมอหนุ่ยเอิ้นผู้มาหาหมอหนุ่ยนั่น
มันเป็น เออ
กินเบียร์ถาเลยว่าไงรถ
บ้าน
กินเบียร์ท่า
บ้านอื่นเออกินสันดอกว่าซื้อมาโลดเพิ่นเอามาเพิ่นแม่นเงินเหรียญทอง
โอ้นั่นน่ะเออ
ทองคำพุ่นแหมเหลี่ยม
อืม
ฝันคักเลยเนาะทั้งเหรียญทอง
มองๆอยู่ ข่อยข่อยข่อยแล้วมันมันข่อยข่อยเลยว่าอั่นห้วย
อืม
บ่เอาดอกอันน้องไปซื้อให้ซะมันสิบ่ได้ดอกมันเหรียญเดียวนึงข่อยว่าจั่งซี้
อืม
น้องข่อยเลยไปซื้อยังบ่ทันได้มาจ้อยนี่ล่ะเด้อนี่เลขเบิ่งเอาโลดยายนี่ นี่ก็เลยเอาซีซีข่อยกับน้องข่อยนั่งเฮียงกันอยู่ก็เลยเอาหกซีซีก็เลยว่านี่ล่ะเลขหกสี่หกซีซีนี่ นี่ล่ะหกซีซีนี่
ฝันแม่นคักเลยเนาะบอกคัก
อืม
อืมเขาเนาะแม่เนาะ
อันนี้แหละ
นี่แม่นอยู่กลางๆสิแม่
อืมก็มี
อืมอืม
ตัวกลางเลยสมมุติซ้ำนี่ล่ะ
นี่แหละ
ครับ
ก็ซื้อ
หมอรวยเอาให้พะนะอยู่ทางในห้อง
ก็บ่หลายตัวนะ
ข่อยบ่ทันได้เข้าไปห้องเด้ข่อยเข้าไปแล้วบัดนี้
เดิน นี่คือมาเจ๊
นั่นเห็นบ่
อันร้อยมากเนี่ย
อืม
ออกลาว ออกไทยอืมเนาะ
ออกไทยเห็นบ่
มันออกไทยอันเฮาเฮ็ดเป็นลาวติ
เพิ่นน่ะมันจะสี่หกหลายบ่
เออที่ร้อยมากไหมคนว่าไหมจีจะจีไหม โอ้สุดยอดเลยเนาะแม่ แม่ไพ่ก็ได้เนาะ
สุดยอดเนาะ
เอฟซีพระชมอันได้เรื่องแม่ไพ่เด้อนะครับพ่อได้
โทษขอโท ษมัน
ซื้อเนื้ออย่างนั้นกินมาซื้อคุณตากินนะ
เออสิ
ค่ะ
คุณตาเพิ่นก็ดี
ถือน้ำลายอยู่ดอกแล้วเบิ่งซ่อมเบิ่งเพิ่นสิถือหลายคักอยู่
เออ เอฟ ซี เพื่อโชว์มันก็อย่าลืมแม่ไพ่เด้อนะครับหมอเลยขอ
อย่าลืมเด้อบัดนี้เด้อ
เพิ่นขอเป็นสะพานบุญให้เนาะ
เพิ่นทำบุญให้แล้ว
นะครับ เพิ่นก็ตัวแดงจึ้งครึ่งเพิ่นบอกฟังอยู่
เออ
ค่ะ
หมอเลยก็เว้าอยู่เด้อว่าให้อีแม่ฝันได้เงินได้เงินโลดเด้อแต่เก่า
ข้อยก็วางสินะมันก็ตัวแดงสิล่ะข้อยก็วางสิแม่นบ่ซั่นมื้อเช้านี่แม่นบ่หมอรวย
อืม แม่น
ตัวแดงที่คือเรียกหมอรวยอยู่กลางๆข้อยวางสิล่ะ
ให้แม่ไพ่ฝันได้เงินได้เงินโลดเนาะเราก็บอกอยู่
ข้อยยังว่าบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนี่มันสิเข้าข้อยอยู่เดี๋ยวนี้ข้อยวางสิบ่ได้น้อยก็ได้หลายข้อยยังว่าอยู่
อืม ครับ แม่นนี่แม่วางซั่นล่ะ
เออข้อยมันบ่มีเงินข้อยยังเว้าเพียจังซี่ล่ะ
อืม เอา เอฟ ซี นะครับก็ คงสิโชคมันนำแม่ไพ่ดอกเนาะ
อืม พ่อใหญ่หมาก็ให้รัดเห็นบ่
ค่ะ
ให้รัดแล้วดีใจนำ เอฟ ซี
ได้ได้ได้
ดีใจเลยให้รัดเลยผัวข้อย
ได้ยินว่ายายไพถึงเลขให้วือๆแล้ว
เออ
อืม
ให้วื้อๆเลยเหรอวะเจ้
อืม
เออ
ดีใจจนตื้นตันเนาะยายหมานเอ้ย
อ่าธรรมดาล่ะ
เราบ่เคยเห็นเมียถือทั้งบนทั้งล่างจักเที่
ติ
เออ
ยเราได้
โอ้ได้ล่างแล้วติ
เอาก็ยังว่าบนล่าง
ถูกทั้งบนทั้งล่างเนาะบ่ได้ยินติ
ห้าแปดได้มาใส่ห้าแปด
ห้าแปดติ
ห้าแปดนี่ อันได้มาตั้งแต่อันแต่ละคิดเอาเอง
โอ้คิดมากก็คือเนาะ
ติเออคิดมักก็เลยไปเนาะ
คิดมักว่ามีสิหาสิรอดอยู่นี่หาสิยั่งนี่
ติ
อ
คิดมักก็เลยถูกอีหลี
อืมืหา
ม
บัด
กับหกมันต้องยั่งนี่แหม
นี่ของไป
อืม
แล้วซื้อขึ้นซื้อลงจังซี่แหม
เปิด แม่เขียวน้อย
อืม ก็ถือว่าอัน เขาดีเนาะ สำหรับแม่ไพ่โอ้ย
นี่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 สิบอกให้เบิ่งเด้อนี่
เฮ้ยอย่าโชว์อย่าโชว์อย่าโชว์บ่ได้
โจ้จะโจ้
อย่าโชว์
เด้
ติ
เออโชว์บ่ได้เด้อ
ใบนี้เบิด
เอามา ติ
อืมอืม
ใบเดียวนี่ล่ะ
เอามาเบิ่งเด้อมันได้ไปเอามาเบิ่งเลยยายไพอือ
เอาก็ได้สี่สิบเนาะแสดงว่าเนาะ ถือบนถือล่างเนาะ
ติ
จ้า
เอาก็แสดงความยินดีกับแม่ไพ่
ได้ <coughs> ได้หลายบาทอยู่ดอกเนาะ
ได้ก็พอได้ใช้ซื้อในอยู่ในกินพ่อใหญ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี พอได้โชว์มันก็อย่าลืมพี่พ่อข่อยแน่ล่ะอีแม่ข่อยแน่ล่ะ
ค่ะอีพ่อข้อยยังไห้อยู่หั้น
เนาะ พี่พ่อเสาควันอยู่
ให้รัดเพิ่น
<laughs> เศร้าแล้วยายหมานน้ำตาอยู่
เออ
เพิ่นเพิ่นปลื้มใจจ้า
หม้อเนาะ อือ
เออ
เออเลา
ดีใจ
เลาเป็นคนไห้ไวเนาะ
เออ
เออ
ยายหมาน น้ำตาเลาอยู่หม้อว่ะ
เอาคนคนป่วยไม่ใช่ล่ะ
อือ คนป่วยมันใจน้อยเนาะ
เพิ่นเพิ่นน้อยใจมันไปไส
เนาะอือยายไพ
ใจน้อย
บ่ได้
เลาไปไสบ่
มีแต่เมียแล่น
เนี่ยไปเอาเรื่องนี้เหรอที่โศก
มันมี
อย่าโศก <laughs> อยากหัว
มันมีแต่เมียแล่นเห็นบ่
เอาเรื่อง
เด้
ยายตุ้ยก็สิได้อยู่เด้
นี้ไป
ฮะอิหยังก่อ
เจ้า
ฮะ
บ่ซื้อ
ข้อยบ่ได้
เอาเจ้ายังบ่ซื้อเลขถือบ่
ข้อยบ่ค่อยมีเงินพ่อใหญ่ลีเพิ่นเพิ่นซื้อแต่ว่าเพิ่น
ไปดีถือกันบ่ถือแท้ๆหึ
นี่ก็บ่ถือ
เพิ่นมักอั่นศูนย์เจ็ดกับอิหยังของเพิ่นนั่นล่ะ
อืม เด้อเอานะ
มันก็ติ
ขอบคุณแม่ไพ่หลายเด้อนี่แบ่งปันน้ำจิตน้ำใจ
ค่ะ
เอฟ ซี
อืม
ค่ะ
มาขอน้ำใจเพิ่นก็บ่แพง
ค่ะ
มีแต่ตีว่าเอาดูได้เลขหลายโพดเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
เออนั่นล่ะ
ฝันดูเนาะ
มันฝันดู
ซุมื้อซุมื้อพยายามบ่ค่อยตามเป็นหยังเพราะว่าบ่อยากได้หลายฝัน
บ่อยากได้หลายฝัน
นี่ล่ะฝันซ้ำนี่ล่ะ
อืม
ถ้าเอาแต่ตัวนี้สิเป็นหยังเนาะ
หนึ่ง
แม่นบ่เลิกแล้วพยายามห่างๆ
หลังวันศีล เบิ่งค่อยบอกหนึ่งหลังวันศีลเด้อ
เออ
กับกับตัวเลขออกมื้อนึง
ต้นเลขออกหลังวันศีล
ตัวเลขออกคือคือเฮาสิแหกไว้นะ
แล้วก็มื้อสุดท้ายเนาะ
เฮาสิแหกไว้ก่อนจังซี่แหม
ค่ะ
ครับครับ
กับกับหลังวันศีลแล้วก็มื้อเลขออกตัวนี้แหม
เพิ่นล่ะเนาะ
เอาโชว์ผลงานในไพ่อีกทีหนึงนะคือคักขึ้นแน่แท้อีแม่ข่อยไหม
จ้า
มันจั่งบ่หลายฝันเนาะ
อืมเออ
อ้าวนะครับหกซีซี
มันบ่หลายฝันม่วน
ตัดหกซีเนาะเพิ่นว่า
จ้า
ได้เงินบักหลายเนาะให้เพิ่นฟันสิแต่เราให้ฟันได้เงินได้เงินโลดนะครับก็แม่นอีหลีเนาะ
อืม ได้คันของ
ค่ะ
หมอเลยก็ย้ำอยู่
ได้ อืม
เพิ่นฟันว่าเพิ่นได้เงินแม่นได้อีหลีเด้นะครับ
ได้ย้ำจนว่าสวยจนว่าทายเอากัน
อ้าว ครับ
จนว่าแล้วออกมาก็ยังเว้ากันซ้ำอีกอยู่พุ่น
เอา
เอาเด้อ
เอาสำหรับ เอฟ ซีนะผู้ใดชมมันอย่าลืมแม่ไพ่เด้อนะครับ
เอฟซีรวยเอ้ยจนว่า
ค่ะ
สวัสดีครับ
เอาให้ได้เด้อหมารวยก็ยังว่าอยู่นั่นเด้
สวัสดีค่ะ